สวัสดีครับเด็กๆนะสำหรับวันนี้ก็วิชาคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากที่เราได้สอบ กลางภาคไปแล้วนะครับ เราก็ใช้การสอบออนไลน์กันนะครับ ก็ เป็นการสอบไป เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ทุกคนก็เข้าสอบนะครับ ก็มีบางกลุ่มนะครับที่มีครูประจำชั้นยังตามเพื่อให้มาสอบนะครับในส่วนนี้ใครที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอให้ ทำการสอบให้เรียบร้อยนะครับนะเพราะว่าคุณครูจะได้ทำการสรุปรวมนะครับคะแนนก็ จะได้ไปลงในระบบให้มันเรียบร้อยนะครับ เพราะถ้าเรายืดเยื้อเมื่อไหร่เนี่ยระบบปิดไปมันจะยุ่งยากในการลงคะแนนนะครับ ก็จะต้องมีการเร่งในการทำแบบทดสอบตรงนี้ให้มันเรียบร้อยเบ็ดเสร็จนะครับ หากมีเหตุการณ์ที่มันไม่ <coughs> เหตุการณ์ที่ เป็นไปตามคาดเนาะก็เราก็จะ onsite กันเดือนหน้านะครับ เพราะว่า ก็รอวัคซีนกันอยู่นะครับสำหรับเด็กอายุนะครับที่ต่ำกว่า 5 ขวบนะฮะ5-6 ขวบเนาะเราก็จะได้ฉีดวัคซีนกันนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ปกครอง หรือว่าความยินยอมของผู้ปกครอง นั่นเองนะครับ ก็ หรือว่า ด้วยสถานการณ์ที่มันเป็นแบบนี้ เราก็ต้องสอนออนไลน์กันต่อไปนะครับเนาะ โอเคนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับเนื้อหาที่เราจะเริ่มเรียนใน ส่วนของหลังกลางภาคเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ เขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้ Microbit นะครับในตรงส่วนนี้อาจจะไม่ได้ใช้เขียนโปรแกรมจริงๆนะครับ แต่มันก็จะมีตัวลักษณะเหมือนเป็นโปรแกรม ที่เอาไว้ให้พวกเราได้ทดลองเล่นเหมือนกับการหัดเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ เป็นการ ฝึก ให้นักเรียนคุ้นชินกับการ coding นะครับในกระบวนการต่างๆ ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย จะรับคำสั่งในลักษณะอย่างไรแล้วเดินตามคำสั่งที่เราวางไว้อย่างไรนั่นเองนะครับเนาะก่อนที่จะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ในขั้นสูงนะครับเราก็มาดูนะครับในเนื้อหาที่ 5.2 ก็จะเป็นในเรื่องของการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายด้วยตัว Microbit นั่นเองนะครับ การเขียนโปรแกรมอย่างง่ายด้วยตัว Microbit เนี่ย โดยรวมๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับผ่านตัว controller นะครับ ซึ่งตัว Microbit จะเป็นตัวรับคำสั่ง นะครับ ตัว Microbit หน้าตาเป็นอย่างไรก็คือตัวนี้ <coughs> นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย แต่มันจะมีตัวไฟ LED นะครับ มี เรียงรายอยู่เป็นตัวเหมือนกับแสดงบ่งบอก ให้กับผู้เขียนโปรแกรมทราบนะครับ คือให้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแสดงผลนะครับ ก็แสดงออกมาทาง ไฟ LED นั่นเองนะครับในส่วนนี้ และนี้เรามาดูก่อนนะครับว่า Microbit เนี่ย มันทำหน้าที่อะไรได้บ้าง และมันมีสิทธิพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับ คุณสมบัติของเขา ตัว Microbit เนี่ย ประกอบไปด้วยตัวไมโครชิปที่มีหลายร้อยตัว แล้วก็มีตัว CPU สำหรับการประมวลผลรับคำสั่งโดยการ coding ลงไปเขียนคำสั่งลงไปจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็ถ่ายโอนคำสั่งเนี่ยเข้าสู่ตัว Microbit นั่นเอง ซึ่ง Microbit เนี่ยจะรับข้อมูลคำสั่งเหล่านี้ จากทางคอมพิวเตอร์ผ่านทางสาย USB นะครับ transfer ส่งข้อมูลเข้าไปในตัวเครื่องเขา แล้วเขาก็จะทำการประมวลผล แล้วเขาก็จะ เก็บคำสั่งนั้นไว้ที่ตัวเขานะครับ ซึ่งมันจะมีตัว Memory คอยเก็บข้อมูลคำสั่งนั้นไว้อยู่นะครับ ซึ่งคำภาษาที่ใช้เนี่ยจะเป็นภาษา Microbit ภาษาที่ใช้อย่างง่ายๆนะครับ ก็เอามาทำการเก็บไว้ เมื่อจะเปิดใช้งานนะครับ ตัว Microbit นี่จะทำงานก็ได้ก็ต่อเมื่อจะทำงานได้ต่อเมื่อก็คือจะต้องมีแหล่งจ่ายไฟ ก็คือเขาจะต้องมีไฟนะครับ มีแบตเตอรี่หล่อเลี้ยงให้เขาสามารถเปิดรันทำงานได้ หากไม่มีไฟไม่มีแบตเตอรี่นี่ Microbit ก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีเครื่องมือมีแบตเตอรี่สำรองไฟให้เขาสำหรับการรันคำสั่งที่รับมาเก็บไว้ใน memory ของเขา เขาก็จะสามารถดึงมาได้ก็จะต้องใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ เปิดการทำงานโหมดการทำงานของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งในตัว Microbit นี่มันมีอุปกรณ์เซ็นเซอร์อยู่หลายตัว ไม่ว่าจะเป็นเข็มทิศนะครับ หรือว่าตัววัดอุณหภูมิ หรือว่าจะเป็นตัว บลูทูธนะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ในการส่งเสียงด้วยนะครับ มีทั้งลำโพงในตัวของเขาด้วย แล้วมีทั้ง Wi-Fi ด้วยนะครับ มันก็กึ่งๆ Wi-Fi คล้ายๆกับบลูทูธนะครับ อาจจะไม่ใช่ Wi-Fi นะ อาจจะเป็นบลูทูธนะครับ แล้วก็ มีคลื่นส่งคลื่นวิทยุได้ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อหากันได้ในระยะ ไม่เกิน 5 เมตร <coughs> นะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อหากันได้นะครับ อย่างตรงส่วนนี้ ซึ่งตัว Microbit นี้เป็นเหมือนกับตัวคอยควบคุมประสานงานการทำงานต่างๆ เหมือนกับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลยนะครับ คอยประสานงานสั่งการกับตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่จะสามารถมาต่อพ่วงหรือว่าจะมาเขียน <coughs> ใช้ประสาน ทำงานกับตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณว่าเป็นเหมือนกับตัว hub เป็นตัวรวบรวมนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ คอยจัดสรรต่างๆ นั่นเองนะครับ ให้กับอุปกรณ์ต่างๆ นั่นเองนะฮะซึ่ง ภาษาหรือว่าที่ใช้ในการเขียน Microbit นี่ก็จะเขียนผ่านเว็บนะครับ คือชื่อเว็บก็คือเว็บ makecode.microbit.org นะครับในส่วนนี้ แล้วคำสั่งในการใช้นี่จะเป็นคำสั่งในลักษณะแบบการลาก <coughs> เป็นคำสั่งบล็อก รูปแบบสำเร็จแล้วเราก็มาลากวางต่อๆกันนะครับ เหมือนเกมScratch นะครับนักเรียนเคยเห็นหรือเปล่านะครับก็จะเป็นอย่างนั้นก็คือเอาโค้ดคำสั่งมาวางเรียงร้อยต่อกันลงไปเรื่อยๆเป็นทีละบรรทัดทีละบรรทัดโดยนักเรียนไม่ต้องไปนั่งพิมพ์ข้อความหรือว่าเขียนคำสั่งขึ้นมาเองนะครับโดยคำสั่งเหล่านั้นเนี่ยทางเว็บเนี่ยเขามีไว้ให้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับก็เพียงพอที่จะใช้งานได้ในการ สั่งงานกับตัวเซนเซอร์ต่างๆการทำงานต่างๆของ Microbit ได้นะครับในส่วนนี้เนาะ คราวนี้เราก็ <coughs> มาดูในส่วนประกอบหน้าตาของเว็บไซต์นะที่จะไว้ใช้เขียน Microbit ของเราสามารถไปลองเล่นดูได้อันเนี้ยคือไม่ต้องไปลองเขียนกับตัว Microbit ของจริงก็ได้ซึ่งตัว Microbit เนี่ยก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะครับด้วยอุปกรณ์และราคาค่าตัวของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 1,000 บาทกว่าบาทนะครับขึ้นอยู่กับรุ่นแล้วก็ความสามารถแล้วก็เวอร์ชั่นใหม่ๆนะครับก็จะแพงหน่อยนะฮะในตรงส่วนนี้ แต่ถ้าเราไปลองใช้ผ่านเว็บไซต์ตัวนี้คือ makecode microbit.org เนี่ย เราก็สามารถเขียนโค้ดตรงนี้ได้ซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะมีคนที่ สอนอยู่นะครับหลายๆคนก็มาแชร์ความรู้ให้กันนะครับมีทั้งแบบเริ่มต้นนะครับ จนไปถึงแบบ advance นะครับก็เรียนรู้จากตรงนั้นไปก่อนทำเล่นๆดูไปก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะ เริ่มเรียนจริงๆนะครับ ก็ทำความคุ้นเคยกับเขานะฮะในตรงส่วนนี้เมื่อเราเขียนคำสั่งเนี่ยคำสั่งก็จะเป็นแบบนี้ก็จะแบ่งเป็นหมวดเป็นหมวดมาไว้ให้นะครับซึ่งคำสั่งอันนี้เขาเรียกเป็นหมวดคำสั่งนะอันนี้ก็จะเป็นตัวบล็อกต่างๆนะครับที่เราลากออกมาเอามาวางในตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วลาก วางต่อๆกันนะครับมันก็จะมีบล็อกเป็นบางนี้เราก็ไปวางต่อกันเข้าไปในช่องนี้นะฮะก็จะได้ นะครับในตรงส่วนนี้แล้วเมื่อเราทำการเขียนเสร็จปุ๊บแล้วเราต้องการที่จะรันนะครับทดสอบผลดูมันก็จะมาปรากฏตรงส่วนแสดงผลตรงนี้เพื่อให้เห็น เป็นแบบจำลองเท่านั้นเองครับเป็นแบบจำลองกับตัว Microbit นะครับแต่ใช้ได้กับทุกฟังก์ชันหรือว่าทุกคำสั่ง ที่มันยากๆได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะครับก็คือเป็นแค่เขาแบบประมาณว่าคำสั่งง่ายๆนะฮะ เพื่อให้มันแสดงผลเช่นการบวกลบคูณหารการ อะไรอ่ะการ แสดงสีหน้าการแสดง รูปหัวใจรูปต่างๆนะครับเนี่ยก็จะแสดงผ่านตรงนี้นะครับโดยแสดงเป็นลักษณะเป็นเหมือนไฟ LED เป็นดิจิตอลนั่นเองนะครับแบบนี้เนาะ คราวนี้เรามาดูนะหมายเลขต่างๆเนี่ย1 2 3 4เนี่ยเขามีชื่อของเขาอยู่เหมือนกันซึ่งหมายเลข1เนี่ยเขาก็เรียกว่าอย่างที่ครูอธิบายไปก็คือเป็นบล็อกคำสั่งหรือว่าพื้นที่รวบรวมคำสั่งหรือว่าเป็นแบ่งเป็นหมวดเป็นหมู่นะครับในบล็อกคำสั่งนั่นเองทั้งหมดอันที่2ก็คือเป็นกลุ่มคำสั่งหรือว่าคำสั่ง ต่างๆ command ต่างๆนะครับที่เขามีคำสั่งไว้หมดแล้วเขาเขียนไว้หมดแล้วเราเพียงแค่ดึงคลิกลากออกมาคลิกลากออกมาใช้งานนั่นเองส่วนที่3ก็คือส่วน ตรงนี้นะครับส่วนแสดงผลการทำงานนะครับเมื่อ เราเขียนโค้ดคำสั่งในส่วนที่ 4 แล้วส่วนที่ 4 ก็คือพื้นที่การทำงานหรือว่าการเขียนสคริปต์หรือว่าการเขียนโค้ดนั่นเองนะครับก็จะเขียนตรงนี้ลากมาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนแสดงผล นั่นเองนะครับ จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของการเขียนโค้ดเนาะซึ่งในคำสั่งในเริ่มต้นในการเขียนโค้ด Microbit นี่สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้เลยคำสั่ง 2 คำสั่งแรกนะครับ จะเริ่มต้นด้วยคำสั่งคำว่า on start แล้วก็ forever นะครับ ซึ่ง 2 คำสั่งนี้มันมีความหมายที่แตกต่างกันนะครับ มันมีความหมายที่แตกต่างกันนะและหน้าที่แต่ละอย่างเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน เรามาดูคำสั่งแรกเลยคำสั่งแรกก็คือ on start นั่นเองนะครับ on start เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อมีการจ่ายไฟนะครับ มีการจ่ายไฟเข้าไปนะคำสั่งทั้งหมดที่อยู่ในบล็อกนั้นน่ะ ในสคริปต์นั้นเนี่ย ก็จะทำงานทันทีนะครับ เมื่อเราจ่ายไฟไปนะครับ เมื่อ ทำงานไปตั้งแต่สมมุติมีอยู่ มีโค้ดคำสั่งอยู่ 10 บรรทัดนะครับ เมื่อเราเปิดลากคำสั่ง on start ปุ๊บจ่ายไฟเข้าไปปุ๊บมันก็จะทำการอ่านทีละบรรทัดบรรทัดที่ 1 ไปบรรทัดที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 จนถึงบรรทัดที่ 10 บรรทัดสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะหยุดการทำงานทันทีก็คือทำแค่รอบเดียว ก็คืออ่าน บรรทัดทั้งหมดภายในก็คือเข็ดพอถึงบรรทัดสุดท้ายปุ๊บเขาก็จะหยุดการทำงานทันทีเขาจะไม่ทำอะไรต่อนะครับ ซึ่งเรามาดูแตกต่างกับตัวคำสั่งต่อไปก็คือคำสั่ง forever นะครับซึ่งคำสั่ง forever เนี่ยก็คือเป็นหมวดคำสั่งที่กำหนดให้ ในการลักษณะทำงานแบบวนซ้ำอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆ สมมติมีอยู่10บรรทัดเหมือนเดิมนะครับ มีคำสั่งอยู่ 10 บรรทัด เมื่อเราใช้คำสั่ง forever เนี่ย เมื่อคำสั่ง forever ตัว Microbit ก็จะทำการอ่าน คำสั่งมาตั้งแต่บรรทัดที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จนถึงบรรทัดที่ 10ปุ๊บ 10ปุ๊บ มันก็จะไปเริ่มนับใหม่ 1 2 3 4 5 วนไปเรื่อยอยู่อย่างนี้ ไม่มีวันจบ ไม่มีวันสิ้นนะครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆ จนแบตเตอรี่หมดนะครับเขาเรียกว่าเป็นการทำวนซ้ำหรือว่าวนลูปนะครับ ภาษาคอมพิวเตอร์เนาะศัพท์เขาก็จะเรียกว่าเป็นการวนลูปนะฮะ <coughs> ก็คำสั่งก็คือ for มันก็คือ forever นั่นเองนะครับเข้าใจประมาณนี้เนาะนี่คือ 2คำสั่งตรงนี้นะครับ โอเค ก่อนนั้นนะ <coughs> นั่นก็คือมันเป็นคำสั่ง basic เลยนะครับ นักเรียนจะต้อง แยก 2 ประเภทนี้คำสั่ง 2 อย่างนี้ให้ชัดเจนนะครับ ให้ทำความเข้าใจ 2คำสั่งนี้ให้เคลียร์ก่อนนะครับ ระหว่าง on start กับ forever จะทำงานอย่างไรนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะประมาณว่าเป็นบล็อกคำสั่งเนาะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ อันนี้คือเขาเขียนมาให้แล้วแหละ นักเรียนเพียงแค่คลิกมาแล้วก็มาวางต่อกันเฉยๆ โดยเอาบักถ้ามันมีลักษณะ คำสั่งที่เป็นแบบนี้แล้วมันมีช่องว่างเนี้ยก็คือเราจะต้องเอาคำสั่งที่เป็นแบบนี้เอาไปวางเข้าไปใส่ในช่องตรงนี้เพื่อให้มันประกบติดกันเห็นไหมมันเป็นร่องไว้อยู่เนี่ยก็คือมันจะรองรับคำสั่งที่เป็นแบบนี้ รูปร่างเป็น สคริปต์แบบนี้เราก็ไปวางลากไปวางใส่นั่นเองนะครับ มันก็จะทำงานได้นั่นเองเนาะ <coughs> ก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่ไปเยอะเนาะเพราะว่าเราเพิ่งสอบมานะครับครูก็จะเอาประมาณนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวครูมีแอนิเมชันให้พวกเราได้ดูนะครับลองดูตรงส่วนนี้ดูนะครับ
ตอนการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายด้วยไมโครบิต ณ โรงเรียนบ้านหม่อง
วันนี้ครูบิ๊กกับครูพลอย จะมาสอนการเขียนโปรแกรมบนบอร์ด micro:bit กันนะครับ บอร์ด micro:bit เป็นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ชนิดหนึ่งที่มีความยืดหยุ่นในการพัฒนาโปรแกรมสูง
แต่การใช้งานไม่ยาก เพียงเลือกใช้โค้ดบล็อกคำสั่งสำเร็จรูปลากและวางบล็อกต่อกัน แล้วกำหนดค่าที่เหมาะสม
หรือใช้วิธีการเขียนด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถรองรับพัฒนาโปรแกรมได้หลายภาษา สามารถใช้งานได้ โดยการเข้าไปที่เว็บไซต์ makecode.microbit.org โดยหน้าแรกจะปรากฏภาพดังนี้
ก่อนอื่นให้เลือกรูปแบบการเขียนโปรแกรมด้วยบล็อกคำสั่ง หรือภาษา JavaScript เมื่อเข้าใช้งานที่เว็บไซต์ makecode.microbit.org แล้วให้เด็กๆคลิกที่ New Project จะปรากฏหน้าต่างโปรแกรม ดังภาพ หน้าต่างโปรแกรมประกอบด้วย 1. บล็อก คือพื้นที่รวบรวมคำสั่งหรือบล็อกทั้งหมด 2. กลุ่มบล็อก คือพื้นที่แสดงกลุ่มบล็อกหรือสคริปต์ทั้งหมด 3. พื้นที่แสดงผลการทำงาน 4. พื้นที่การทำงานหรือพื้นที่เขียนสคริปต์ พวกเราอยากทดลองเขียนโปรแกรมด้วยตัวเองกันแล้วล่ะครับ งั้นมาเริ่มกันเลยค่ะ ในพื้นที่ทำงานจะมีบล็อกตั้งต้น 2 ตัวปรากฏ นั่นคือ On Start และ Forever On Start กับ Forever มีหน้าที่สำหรับทำอะไรเหรอครับ On Start เมื่อมีการจ่ายไฟ คำสั่งทั้งหมดที่อยู่ภายในบล็อกนี้จะทำงานทันที Forever เป็นบล็อกกำหนดให้คำสั่งที่อยู่ภายในบล็อกทำงานต่อเนื่องแบบวนซ้ำๆ โดยมี 2 กลุ่มหลักนั่นก็คือ Basic และ Input ค่ะ
โอเคครับ ก็เป็นแอนิเมชันนะครับเล็กๆน้อยๆให้สำหรับนักเรียนดูเพื่อจะได้เข้าใจในตรงส่วนที่ครูอธิบายไปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใบงานวันนี้นะฮะใบงานวันนี้เนาะก็ให้พวกเราไปทำแบบทดสอบใบงานที่ 5.3 นะครับก็คือใบนี้เนาะให้นักเรียนเขียนหมายเลขลงไปให้มันถูกต้องนะว่าหมายเลข1เนี่ย มันตรงกับ ส่วนอะไรนะครับคือคำสั่งอะไรนะครับคือ ส่วนอะไรของหน้าจอของเขานั่นเองนะครับ หมายเลข 2 อะไรหมายเลข 3 ก็เขียนให้มันถูกต้องเพราะตอนนี้เขาสลับกันอยู่นะครับให้นักเรียนเขียนให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ เขียนไม่ถูกนะ ลองย้อนดูคลิปวิดีโอตรงนี้ที่ครูสอนไปนะครับ ซึ่งมันมีอยู่นะครับคำตอบตรงนั้น 4 ข้อง่ายๆเองนะครับผมนะ ส่วนใบงานตรงนี้เดี๋ยวคุณครูจะเอาไปอัพลงใน Classroom ให้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีนะ สามารถทำลงไปในนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็อัพส่ง ผ่าน Google Classroom นะครับ หรือว่าจะถ่ายรูปส่งก็ได้นะฮะในส่วนนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คุณครูแฟรงก์ก็ขอให้พวกเราได้พักผ่อนนะครับ ก่อนที่จะเรียนตามปกติในอาทิตย์หน้านะครับ ก็เป็นการ เล็กๆ น้อยๆนะครับ ผ่อนคลายสำหรับในเนื้อหาวันนี้ไม่ได้ เน้นอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ให้พวกเราได้พักผ่อนหลังจากการสอบมา 2 วันอย่างหนักหน่วงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ขอให้พวกเรานะครับดูแลสุขภาพดีๆนะครับ ช่วงนี้ด้วยนะครับโควิดก็ในจังหวัดเราก็เยอะแยะเหมือนกันนะครับ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับ stay safe นะครับผม บ๊ายบายครับ